ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ โดยถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไปดูกันเลยครับ วันนี้เรามาอยู่กับ แปด สัตว์ร้ายสายพันธุ์ไดโนเสาร์ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ไดโนเสาร์โดยตรง แต่รูปร่างมันจะคล้าย ถ้าไม่ได้ใส่ตัวไหนมาหรือมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัวที่หนึ่ง Elephant Saurus ระดับความยาก สิบเจ็ด สูง หกจุดห้า เมตร ยาว สิบห้า เมตร หนัก สิบ ตัน เนื้อของมันราคากิโลกรัมละ สองแสนห้าหมื่น เยน แต่งาของมันมีราคาสูงถึงอันละ สามร้อย ล้านเยน ลักษณะของมันคล้ายกับช้าง แต่แท้จริงแล้วมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์สีเขียว มีงาคู่หนึ่งงอกออกมาจากด้านข้างของลำคอ ส่วนหัวอยู่ที่ส่วนท้ายของงวง และมีหลังค่อมคล้ายหัวช้าง มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินเนื้อเป็นอาหาร สอง คอนซัมมิเนเทอรอส ระดับความยาก สิบเก้า มันมีลักษณะคล้ายกับสไปโนซอรัส ที่มีผิวสีเหลืองและดวงตาสีฟ้า แต่เมื่อผิวหนังด้านนอกของมันหลุดออก มันจะมีผิวเป็นสีเขียว และด้วยระดับความยาก สิบเก้า ของมัน มันเป็นสัตว์ร้ายที่ไม่สามารถจัดการได้ง่ายๆอย่างแน่นอนครับ สาม Mountain Saurus ระดับความยาก สี่สิบแปด สูงประมาณ หนึ่งพัน เมตร มันเป็นสัตว์ร้ายรูปร่างคล้ายเทอโรซอร์ขนาดใหญ่ที่มีขนาดใกล้เคียงกับแมมมอธรีกาว ทำให้มันเป็นสัตว์ร้ายที่ใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งในโลกมนุษย์ มีภูเขาหรือเปลือกที่เหมือนภูเขาอยู่ด้านหลัง พร้อมกับสิ่งที่ดูเหมือนป่าที่เติบโตอยู่รอบๆตัวของมัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าขนาดตัวของมันใหญ่โตเพียงใด ด้วยขนาดตัวของมันและความสามารถในการบิน มันคือหนึ่งในสัตว์ร้ายบนโลกมนุษย์ที่จัดการยากอย่างแน่นอน สี่ ลิซาร์ดซอรัส ระดับความยากประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ สูงประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ เมตร มันเป็นสัตว์ร้ายที่มีรูปร่างคล้ายไทแรนโนซอรัสขนาดยักษ์ ที่มีรูปร่างประหลาด เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่เป็นอันดับสองใน Honey Prison มันเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้ายและโหดเหี้ยม และมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการจัดการอาชญากรที่ชั่วร้ายของเรือนจำ และสัตว์ร้ายแห่ง Dead Season Forest ด้วยหนามแหลมจำนวนมากที่ปกคลุมร่างกาย มันจึงมีพลังป้องกันที่สูงมาก ตัวที่ห้า คร็อกซอรัส ระดับความยากประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ มันเป็นสัตว์ร้ายจระเข้ขนาดยักษ์ที่มีลักษณะคล้ายกับจระเข้การาระขนาดใหญ่สีน้ำเงิน มีดวงตาสีแดงขนาดเล็กและเขี้ยวยาวสะดุดตา มันมีแปดขาแต่ในมังงะจะมีหกขานะครับ และด้านหลังของมันถูกปกป้องด้วยหนังสีเขียวที่แข็งแกร่งเหมือนเกราะ มันเป็นสัตว์ร้ายที่ทรงพลังที่สามารถจัดการกับนักโทษและทำการประหารชีวิต ตัวที่หก ไบเซฟาโลซอรัส ระดับความยากไม่ทราบ เป็นสัตว์ร้ายรูปร่างคล้ายซอโรพอดสองหัวขนาดยักษ์ ที่อาศัยอยู่ใกล้บริเวณที่มีแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงของเฮฟวี่โฮ ลักษณะที่เด่นที่สุดและสาเหตุของชื่อของมันก็คือ มีสองหัว และมีฟันที่แหลมคม และด้วยขนาดตัวและความสามารถที่สามารถอาศัยอยู่บริเวณเฮฟวี่โฮได้ มันคือสัตว์ร้ายที่โหดมากอย่างแน่นอนครับ ตัวที่เจ็ด มัลทรีแรนโน ระดับความยาก เก้าสิบ เป็นไดโนเสาร์ที่มีลักษณะคล้ายภูเขาขนาดมหึมาที่มีลาวาไหลผ่านร่างกาย เป็นสัตว์ร้ายขนาดมหึมาที่มีลักษณะทางกายภาพเหมือนไทแรนโนซอรัส แต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก มีขนาดใหญ่และสูงเท่ากับภูเขาขนาดใหญ่ ร่างกายที่แข็งแกร่งเหมือนหินนั้น มีความทนทานและต้านทานความร้อนได้อย่างไม่น่าเชื่อ ตัวที่แปด Beach Dragon ระดับความยาก สองร้อยสิบเก้า ยาว สามร้อย เมตร สูง สองร้อยหกสิบ เมตร หนัก หนึ่งแสนสองหมื่น ตัน ราคาของมันกิโลกรัมละ หกพัน เยน มันเป็นสัตว์ร้ายที่ทรงพลังคล้ายไดโนเสาร์จากกรูเม่เวิลด์ มันมีขาที่หนาใหญ่ หางที่ดูยาว และคอที่ยาว หัวของมันค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆของร่างกาย ใบหน้าของมันผอม มีตาและปากขนาดเล็ก มันเป็นสัตว์ร้ายที่ทรงพลังเช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตในกรูเม่เวิลด์ และสามารถอยู่รอดได้อย่างง่ายดายในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ด้วยระดับความยากที่สูงถึง สองร้อยสิบเก้า ทำให้มันมีพลังมากกว่าสิ่งมีชีวิตในโลกมนุษย์ตามธรรมชาติ มันมีลมหายใจที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งสามารถปล่อยออกมาจากจมูกที่มีลักษณะคล้ายหัวฉีด อย่างไรก็ตาม มันยังคงอ่อนแอมากเมื่อเทียบกับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอื่นๆ ที่อาศัยอยู่ในกรูเม่เวิลด์ และนี่ก็คือ แปด สัตว์ร้ายสายพันธุ์ไดโนเสาร์ที่เรามานำเสนอกันนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โดยถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ วันนี้ผม Forgot P ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ